แม่งโคตรเบื่อเลย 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 แม่งโคตรเบื่อเลยสังคมวุ่นวายแม่งโคตรเบื่อเลยผู้คนมากมายแม่งโคตรเบื่อเลยคำคนนินทา แม่งโคตรเบื่อเลย รถรามีแต่ปัญหามากมายวกวน มีแต่เรื่องราวให้เราสับสน กูโคตรเบื่อเลย กูโคตรเบื่อเลย แม่งโคตรเบื่อเลย แม่งโคตรเบื่อเลยกับความเป็นคน อยากทิ้งทุกสิ่งที่มันฝืนทน อยากปล่อยอยากวางและขว้างทิ้งไป อยากออกเดินทางไป
น้องแอร์ถ่ายรูปดิ
อืม
ตามเสียงใจอยากผลักตัวเองให้ไกลแสนไกล
เห็นที่ไหน
อยากใช้ชีวิตที่วาดฝันไว้ และฉันจะเดินทาง เดินทางออกไป
ไหวนะนะเลยว่ามาครับ
เออเออ
ให้ไกลแสนไกล
นั่งอยู่นั่นก็ได้พอแล้ว
ไม่สนลาภยศเงินทองไม่แคร์ว่าใครจะมั่งจะมีกูไม่สนใจ
ตีเข้าตอนนี้
และสิ่งที่กูต้องการ
เฮ้ยอ้าวนะครับแดงน้ำนะครับแดงแดงน้ำเงินแดง
แค่เพียงชีวิตที่มันไม่วุ่นไม่วายไม่มากไม่ไม้และไม่ต้องแข่งกับใคร
เราถามใบพัดนะ
โอ้สำหรับกูนั้นแค่นี้ก็พอ และฉันจะเดินทาง เดินทางออกไป
เฉยเมื่อยหลัง
เอานั่งเฉยเมื่อยหลังยังแบบไอ้เจ๊ส่งไม้พาย
ให้ไกลแสนไก ล ไม่สนลาภยศเงินทองไม่แคร์ว่าใครจะมั่งจะมีกูไม่สนใจ
ไอ้เจ๊ อย่าเพิ่งพายให้เขาพายก่อนเขาดูต่อ
และสิ่งที่กูต้องการ
ผมก็ดูอยู่ ผมพายเรือมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
แค่เพียงชีวิตที่มันไม่วุ่นไม่วายไม่มากไม่ไม้และไม่ต้องแข่งกับใคร
ไอสัตว์เพิ่งโตเมื่อโลโซกระปกแดงนี่เอง
และฉันจะเดินทาง
นี่เขาอ่อย
เดินทางออกไป ให้ไกลแสนไกล ไม่สนลาภยศเงินทองไม่แคร์ว่าใครจะมั่งจะมีกูไม่สนใจ และสิ่งที่กูต้องการ แค่เพียงชีวิตที่มันไม่วุ่นไม่วายไม่มากไม่ไม้และไม่ต้องแข่งกับใคร
ไม่ได้ โอ้โห
สำหรับกูนั้นแค่นี้ก็พอ
ไกลอยู่นะ
กูโคตรเบื่อเลย
เห็นใช่ไหม
แม่งโคตรเบื่อเล
เอาละครับ
ย และฉันจะเดินทาง เดินทางออกไป ให้ไกลแสนไกล
โล่งมากก็ไม่ดี โล่งมากก็ไม่ดี
กูโคตรเบื่อเล
ต่อมากก็ไม่ดีปักกลับเถอะ
ย
นี่นี่ก็หมายว่าเนี่ยไม่มีอ่อยเลยนะ
โอ้ย เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
หรือเปล่า
เยอะแยะ
ไม่ใช่นี่
ถึงแล้วนะครับกับหมายไตวิทย์นะครับผมห้วยสมง
เปิดนี่
นี่เป็นหมายที่เราจะมา ถล่มกันวันนี้ <laughs> นี่ใช้คำว่าถล่ม <laughs> ใช้คำว่าถล่มหรือมานอนดี นี่ นี่ครับถึงแล้ว เจพอแล้วเจ
พายขึ้นฝั่งไปถึงเต็นท์เลยไม่ได้เหรอ
ได้
เออพาถึง
เออปลาไว้
อืม
เออ
สุดยอดว่ะ
ส่วนแรงลง
ถ้าไม่ได้พี่ปลายนี่ไม่ถึงนะเจ
โอ้โห
<laughs>
ถ้าสมัครเป็นนักพายหน่อยกล้ามขึ้นนะเนี่ย พายดูด
ไปเดี๋ยวเขาไปหากินกันเขา
นี่ครับ
จอดทิ้งไว้ทำ
นี่เป็นไต่ที่เราจะมาครับ
ไว้เราพายออกไปตอนฟันต่อ
บรรยากาศรอบๆโอ้ บรรยากาศดีมาก อืม โอเคครับ เดี๋ยวยกของลงก่อน สวัสดีครับ สวัสดี น้านาสายเซียนที่ชอบในการตกปลาทุกคนนะครับผม วันนี้ ทีมงานเซียนตกปลาครับผมมาเยือนอีกแล้วที่ ห้วยสมงนะครับผม อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับผม จังหวัดปราจีนบุรีก็ตามกระแสนิดนึงครับ ปลายี่สกช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกิน ก็วันนี้เราจะลองมาล่ากันดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหม ก็เราจะมาอยู่กันหนึ่งคืนนะครับผมกับพรุ่งนี้นะครับผมประมาณบ่ายๆ ก็ตีเบ็ดกันไปเรียบร้อยแล้วประมาณสิบกว่าคัน ก็ต้องรอมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่า ก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบที่เราทำคลิปนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แสดงความคิดเห็นด้วยก็ยิ่งดีครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ลงมาอีกไกลอยู่
เออถึงเว้ย ถึง
เบสมันตีง่าย
เล่นตีง่าย
ทางเว้ย
โอ้ยปลาตะเพียน
อุ้ยปัน
ระวัง
อะกำมังกำมัง
อุ้ย
แรก
มาแล้ว
สวย
โอ้
แต้มแรกนี่
<laughs> มีปลากินแล้ว
นี่
ย้ายที่
ไหนเจโชว์ดินะเจโชว์ดิ อืม ไซส์ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ มาแล้ว
ยอดครับ
ตัวแรก
ไปกันจัง
ครับผม และแล้ว เราก็ต้องผิดหวังอีกเช่นเคย เนื่องจากวันนี้ครับผม อากาศร้อนมากแล้วก็น้ำครับผม ลดลงเร็วมากครับ ไตบอกว่าเขาปล่อยน้ำทำให้ปลาหนีไปที่ลึกนะครับผม ปลาไม่เข้าฝั่งที่เราอ่อยไว้ ก็ทำให้เรา ต้องปิด คลิปนี้โดยที่ไม่มีช็อตที่ปลาดึงกระชาก ให้ พี่ๆน้าๆได้ดูเลย ก็ มาครั้งนี้ ถือว่าเสียดายมากเลยที่ นานๆเราจะมีโอกาสสักทีหนึ่งแต่ว่า เราไม่ได้เย่อ เจ้าถิ่น เรือดำน้ำก็คือปลายี่สก เพราะว่า ด้วยสภาพอากาศแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่าง ตกธรรมชาติก็ต้องทำใจ ก็ขอ ฝาก นานาทุกคนนะครับผม ติดตามนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นติชม ช่องเซี่ยนตกปลาด้วยนะครับผม เรากลับมาแก้แค้นแน่นอนครับห้วยสมง